ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับผมก็ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับผมจะจัด gameplay บางส่วนของที่ผมเล่นนะครับผม ก็เชิญรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ อุ้ยมาแล้วผมนี่ครับ ครับ มาแล้ว จะโฮนี่หน่อยนะ
ได้ได้
มา หา เพลเลยได้อ่ะหาห้อง
ได้ได้
map ใหญ่เลยอะ
เอา แมปใหญ่เลยเหรอ
map ใหญ่ไปเลยตอยพีทนี่
ได้ได้ แมปใหญ่ โอเคแมปใหญ่เนาะ
จัดเลยหนุ่ม ปรับไปตับมารู้สึกว่า Battlefield มัน lag เหมือนเดิมแล้วว่ะเอ้ยแต่ก็พอเล่นได้แหละ
เฮ้ยคอมโบสมันไม่น่าจะเหล็กขนาดนั้น
ปรับเป็น high อ่ะเอ้ยต้องปรับเป็น medium ดีไหมเดี๋ยวลองปรับเป็น medium ดีกว่า อันนี้ลองปรับ high ดูแล้วมันก็ยัง ตึกตึกตึกนิดนึง ด่านนี้อ๋อด่านนี้
โอ้ด่านนี้
โอ้โห โห ช่วงเช้าก็เล่นแต่ Battlefield อะละเราก็ลองอัดเล่นดู
อยากเล่นแบบมีเพื่อนไงเพื่อนเล่นน่ะมันจะได้สนุก
อ๋อสนุกใช่
ใช่ดีกว่าเล่นคนเดียว
โห เกลียดพวกโปรอย่างไร Battlefield
ใช่เราเล่นห้องแบบนี้มันต้องเจอแล้วดูท่าทาง
โอ้ยอะไรนะตอนเช้าอะเล่นเว้ยเจออะไรนะ ปืนกลยิงร้อยลี้
เอ๊ะ โบทเข้ามายัง
เข้ามากำลังเข้าอยู่ทำไมเหรอ กำลังเข้าอยู่
แล้วทำไมเราเข้ามาแล้วอะ ทำไมไม่มีเพื่อน
โอ้ แป๊บหนึ่งกำลังโหลดอยู่ คอม
โหลด
เปิด high เดี๋ยวไอ้กุ้งปรับเซตเป็น low ป่ะหรือ medium
เราไฮครับ
high ใช่ไหม
ใช่
โอเคมาแล้ว โอ้เปิดมาเราเสียเปรียบเลยว่ะโอ้
ออกมาแล้ว <laughs> เออใช่โอ้ยึดเต็มเลย
ฮือผมสไลด์เป็นแล้วนะ
<laughs> กดอะไรอ่ะ
กด X
อ๋อกด X
ไปตั้งค่าปุ่มเอา
เราเปลี่ยนมาเป็น C อ่ะ C กดง่าย C กดง่ายแล้วของเราตั้งฮิวไปก็กด C พอสไลด์ปุ๊บมันฮิวให้โอ้โหไม่งเลย
เอ้า ไม่นะกุ้ง เข้าไปช่วยแล้วเข้าไปช่วยแล้ว
ยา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 ตรงไอ้ตรงกำแพงมันมีนอนอยู่นะระวัง
นอนอยู่เหรอ
ถ้าจะช่วยใช่ใช่ใช่ นั่นนั่นนั่นระวังระวังด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเราเลย ระวังระวังมันโผล่หัวมาแล้ว
ข้างข้างข้างอู้เชี่ยโอ้เข้าหัวเต็มเต็มเลย
นั่นไงว่าแล้วจริงด้วย
โอ
โป๊เปล่าวะเออ
้ โอ้ bye bye เจอกันจุ้งเย่
เนี่ย
เดี๋ยวอัพคลิปลงเล่นๆดีกว่า เชี่ยแล้ววะ อุ้ยโอ้
โอ้โหแม่งเอ้
โดนอีกแล้ว
ยมันโปรเปล่าวะ
ไม่รู้โอ้ไว้ยิงกูใช่ไหมจิ้มแป๊บ ไว้จิ้มดิช่วยเพื่อนก่อน อู้ มันยิงข้างซ้ายปะกินเนี้ย ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
ใช่ไหม
หน้าคือใช่ใช่ใช่คือน่าจะใช่อยู่
โอ้โหเฮียโปปะวะกินนี่แบบสอง
เออ
จุ้งโดนอีกแล้ว
ไหนไหนไหนอยู่ไหน เกิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วอุ้ยเชี่ย
อุ้ยเชี่ย
โอ้สองตัวเฮียไม่พอมองตายห่าเลย
อยู่ไหนอะ ไปช่วยโอ้โหเกิดไกลมาก
โอ้คุณทำหมอโอ้
ไม่ทัน ออกหมอไปช่วยแล้วเนาะ
เดี๋ยวละ อุ้ยโอ้ ดูด M87 อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้
เอ้ยมัน
ไปช่วยได้หรอ
วิ่งมาข้างล่างละมันอะวิ่งมาข้างล่างละ
ทันว่าไม่รู้
เรียบร้อย
ทันว่าไม่รู้ทันว่าไม่รู้
เอ้ยทัน เฮ้ยได้อยู่มันกินนี่มันวิ่งไปข้างล่างนั่น เอาตายละโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเชี่ยอีกแล้ว
เฮ้ย
เหี้ย รับสอง ไอ้อีกแล้วอ๋อ ตาย
ไปหาไปเราไปหา snipe มาใส่ scope คูณ 3อ่ะแล้วก็แบบไอ้มันจะมี snipe แบบกึ่งอ่ะ semi ป่ะ
มี ก็ต้องเอาอันนี้ไปดีกว่าไออะไรนะ M1 การแลนอะได้อยู่
อ๋อเออใช่แต่ว่าถ้าเอาดีนะเอา snipe ไปเลย damage มันแรงกว่าเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ยิงแต่ว่า กูชอบเลยยิงนัดเดียวตายอะ
อู้ อู้ไอ้เหี้ย ตายแล้วโอ้ โหไอ84มันโปรปะวะ ไม่รู้อะ โทรไปก่อนโปรเปล่าเฮ้ยหมอช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยเอ้ยขอบคุณครับ โอเค
โอ้นัดเดียวตายว่ะ <laughs> ชอบชอบ เอา snipe ใส่คูณ 3นี่แหละ โอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะไอเอเอป่ะ
โอ้ย เอยิงมามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้นั่นโอ้ไปกินอู้อู้อู้
ไปช่วยได้ป่าวะไปช่วยได้ป่าวะ
โอ้กิ้งมันลูกขนุนเลย
อยู่ในตึกอะไหวป่ะนะโอ้โหแม่งยิง
ยิงรัวมาก โอ้กิ้งเลยกินนี่ฮะท่านผู้ชม
โอ้โหกิ้งเหมือนกัน
โอ้แม่ง แล้วรถถังไฟเราไปไหนอ่ะ
แต่ว่า
โอ้ย
เอ้ย
โอ้มาทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะพี่ไม่มาช่วยหน่อยเหรอ โอ้กีนี้โคตรแม่นเลย มันอยู่ไหนแล้วเฮ้ย อันนั้นรถใช่ไหมรถอะไรอ่ะเปล่า ตอนนี้ปรับมุมกล้องไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยเว้ย โอเค โอ้ยเชี่ยหลัง เข้าหัวชุดเดียวแตกเลย
ไหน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 โอเคเพื่อนช่วยแล้วเนาะ
หมอช่วยหมอช่วยหมอช่วยมันครับมันครับมันครับอู้อู้อู้
เฮ้ย
เกลียด AA อ่ะ ซึ่งกูเคยเล่นรถถัง AA ไปยิงเขาก็เถอะนะ คือโดนเองแล้วรู้สึกเกลียดแปลกๆเหมือนกันว่ะ โอ้
<laughs>
เอ้ากุ้ง
นอนแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยก่อน ไม่นะเอ้ยมีคนป่ะมีศัตรูวะไม่มีใช่ไหม ขึ้นมาลูกขึ้นมา นั่นแหละ ไม่ใช่อันนี้ของเพื่อนปะไอ้ด้านหน้านี่ของเพื่อนใช่ไหม ของเพื่อนมั้ง
ไหนไหน
landmine อ่ะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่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 
หน้าของเพื่อนมั้ง ไป A กูไป A ละโชคดี
ไปด้วยไปด้วย
อู้เพื่อนล่วงหนึ่ง อยู่ข้างซ้ายปะ อุ้ย
เดี๋ยวดูโอ้ย
sniper
มาตอนไหนโอ้โหแม่งสัตว์
โอ้
โอ้อะไรวะเนี่ยล้อมทิศเลย
มากันตึมเลยวะ เย้ <laughs> ตายกี่รอบแล้วเนี่ยเหรอ
ตายเอาตายเอาอ่ะ
โอ้ เฮ้ยนั่นโอ้ อู้ อู้อู้
ไปซีดีกว่าไหมเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้
ไปซีก่อนดีกว่า
เออ
โอ้บีโดนยึดโอ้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 เชยเอ้ยเอา ข้างๆมาเออใช่โปรแล้วอย่างงี้ ใช่เลยมันโปร
โปรปะ หืมโปรชัด
ชัดเลย
ชัดเลย
ออกไหม
ชัดเลย
ออกไหม
ออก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 
เอ้ย
วิทออก
ออกแล้วเชิญมาใหม่
สควอต เล่นห้องเล็กไหมห้องเล็กๆอ่ะ
ก็ได้ห้องเล็กด้วย ห้องใหญ่มันมีรถถังมันนั่นนะ ห้องเล็กก็ได้ <coughs> ช่วยผมมาใหม่
ได้ได้
กินกิ้งไม่รู้คนหนุนกันเลยทีเดียว โดนเอยิง เชิญมายัง
ยังมันรอโหลดอยู่รอโหลดออก แป๊บนึง
เดี๋ยวตั้งค่าเป็นมีเดียมเลยวะ Video setting advanced ก็ high นะ
โอ
เอาโล
เคไปแล้วเด้อ
เชิญมาแล้วเหรอ โอ เค
Yes sir.
อืมอืมอืม นี่เออเดี๋ยว
custom มาเอา high
อันนี้ดิ น่าจะสนุกอยู่
อะ โอเค
โอ้ snipe เล่นไม่ได้โอ้
อันนี้เนี่ย snipe เล่นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เล่นไอเนี้ย Panzer โอ้เล่นในพวกแบบไอเขาเรียกอะไรนะ snipe ใหญ่อะ ครับ
อ๋อเฮ้ย snipe เล่นได้นะ
ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อล็อกหมดเลยนี่หว่า
ไปเล่นอันนี้ดีกว่า ไปเล่น M1 ดีกว่ากล้าเล่น เฮ้ย M1 ครับ
อ๋อ sniper ใหญ่ก็ได้นะแต่ว่าอ๋อนี้ถ้าอันเล็กมันก็จะ อ๋อแต่อันนี้ได้หมดเลยเว้ย
มัน
แบบเล็กใช่ไหมอ่ะมา โอ้ยเชี่ยแหลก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  โอ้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 
ผมบดเกิดไกลมาก เอ้ยแต่เราอ๋อนี่มันยึดเป็นขั้นนี่นะ
อ๋อใช่ยึดเป็นขั้นขั้นไป
ใช่เรายึด A เรามา A แล้ว
โอ้ยเชี่ยแหลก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 เดี๋ยวมาตั้งค่าก่อน
A
option วิดีโอ advance
ยิงโดนนัดเดียว
เออ
ไม่โดนอีกเลยอะไร
ประมาณนี้ โอเค โอ้ ไม่ค่อยโอเคว่ะ medium แหละดีแหละ สลัดผัก advance เป็น ข้างในมีตัวใช่ไหมไม่มีอยู่มั้ง โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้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  เนียนก่อน
โอ้โห โดนกล
อันนี้เราต้องยึดจุดหนีปะใช่ไหม
ใช่โอ้ใครช่วย
ฮะ
หยุด
โอ้ตกใจโอ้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 
โอ้ ครับหมอ
โอ้โอ้โอ้อะไรของตัวนี้โอ้โอ้โอ้
ต่อไปไปบี ก็ว่าอยู่ทำไมมันมาหลังนะใช่ใช่
B ใช่ไหม B ใช่ไหม B โอ้อ้อมโลกเลยเราอ๋อมีรถถังด้วยเหรอ
บี มีครับ
อ๋อโอ้เชี่ยไม่มองโอ้ Panzerfaust เอ้ย Panzerfaust ดิไอ Panzer ไอยิงไอเนี่ย
เซอร์
ไอยิงกระสุนเนี่ย ดอกเดียวโอ้ดับเลยตู อ๋อโอเคปรับโอเค medium ก็ได้อะเราต้องลองใจเล่นอย่างเงี้ยงั้น มันเล่นไม่มันเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยคิวได้คิวได้
<laughs>
เยี่ยมไปเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่นู่น
โอ้ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ยเฮ้ยคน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 
มีรถถังเหรอ
ที่เราที่ถามเพราะว่ามีรถเรามีรถถังไฟเราไง แล้วก็ไฟนู้นด้วย
แต่รถถังฝั่งนู้น
เอ๊ะอยู่ไหน
โอ้ยโบ๊ท
ตายโอ้
โดน
Sturmpanzer
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรถถังแล้วเห็นรถถังแล้ว
ฮะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้ที่ว่าไอ้บ้องบ้องข้าวหลามใหญ่ๆอ่ะคืออะไรนะ
Sturmpanzer ปืนขนาด308
อ๋อ
300กว่า
เย็ดเป็ด
นัดเดียวคือถ้าอยู่เป็นกลุ่มมาหายเกลี้ยงอ่ะ
<laughs>
ใช่ แต่ว่าเนี่ยเจาะด้านข้างไงก็บางอยู่ดีเว้ย
เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยเนี่ย
เหมือนกัน
ฉันยิงไม่โดนเลยเฮ้ย
เหมือนว่าไปละเราเข้าไปละ
กูยิงไม่โดนเลยเนี่ย
มันมีทางนู้น โอ้ รออ่าฮะ มันตายยังอ่ะ Sturmpanzer เพื่อน โอ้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  โอ้ตาย
ใครตาย
ผมนี่แหละฮะตาย
โอ้โหแม่งเลย
อ๋อขอบคุณครับ อ่ะเข้าดิสทำไม ใครเข้าดิสอะไร โอ้ยเชี่ยหลัง
เฮ้ยเอแม่งมีคนยึดเอว่ะแหม
อะเอเหรอ
โดนใช่ใช่ เดี๋ยวไปดูเอให้
อ่ะเข้าดิสแป๊บสิอ่า แป๊บ
เฮ้ยไปหนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยึดอะไรไม่รู้
ตายเรียบร้อย โอ้โอเค
โอ้โหแม่งเอ้ย
เอาตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เพิ่งออกมาจากไอ้นี่ มาแล้วมาแล้วมาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนชั้นบนชั้นบน บนบ้านบอกบนบ้านแม่งบ้านมีหลายบน
บ้านไหนวะบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อีกบ้านนึง
บ้านหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
บ้านนี้ใช่ไหม
บ้านเนี้ยบ้านนี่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 
บ้านไหน
ระวังนะ
บ้านนี้
นี่นี่นี่เออบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
อุ้ยอุ้ยสองคน สองคน
ไปช่วยยังไงเนี่ย
ไม่ต้องช่วยเพื่อนโชคดีเย่ อะหัวมีแฮกเกอร์
โอ้โห
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหาไอ้ จิป่าวะ
ได้ได้จีต้อง
มีอะไรอีกอะแป๊บนึงนะ
ได้เลย